มูลนิธิอนันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสนับสนุนนักเรียนไทยที่มีศักยภาพทางวิชาการดีเด่น และมีคุณธรรม ให้มีโอกาสไปศึกษายังต่างประเทศจนถึงขั้นสูงสุด และนำความรู้กลับมาทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติต่อไป โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับมูลนิธิอนันทมหิดล เสนอรายการ หนึ่งในพระราชดำริ
กว่าจะได้น้ำแข็งสักก้อน ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าในปริมาณมาก มากกว่าที่เราคิด และคงเป็นเรื่องดี หากเรามีวิธีการลดหรือใช้พลังงานไฟฟ้าปริมาณมหาศาลนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ไทยเป็นประเทศที่มีอากาศร้อนและนับวันจะร้อนมากขึ้นทุกที สภาพอากาศร้อนเช่นนี้ น้ำแข็งจึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของทุกคน เราบริโภคน้ำแข็งเพื่อดับกระหายและคลายร้อน เราใช้น้ำแข็งเพื่อการเก็บรักษาอาหารให้คงความสดไว้ให้นานขึ้น น้ำแข็งที่เราใช้กันทุกวันนี้แบ่งได้เป็นสองชนิดตามกรรมวิธีการผลิตคือ น้ำแข็งชนิดก้อนเล็กผลิตขึ้นจากเครื่องจักรขนาดอัตโนมัติในระบบปิด โดยใช้เวลาการผลิตต่อครั้งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ส่วนมากนิยมใช้เพื่อการบริโภค ส่วนน้ำแข็งชนิดซองผลิตขึ้นจากเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่กว่ามาก โดยทั่วไปโรงงานจะผลิตน้ำแข็งซองเป็นก้อนขนาดใหญ่ มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม การขึ้นรูปน้ำแข็งแต่ละครั้งจึงต้องใช้เวลานานมากเฉลี่ยประมาณ สอง วัน ในอุตสาหกรรมประมงและแช่แข็งอาหารประเภทเนื้อสัตว์นิยมใช้น้ำแข็งซองในการถนอมรักษาสภาพของอาหาร ความต้องการน้ำแข็งซองจะขึ้นอยู่กับฤดูกาลและจำนวนของสัตว์น้ำที่จับได้เป็นหลัก โรงงานผลิตน้ำแข็งซองจึงไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเมื่อใดจึงจะมีผู้ซื้อน้ำแข็งและซื้อในปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ ทำให้ต้องเดินเครื่องจักรเพื่อรักษาอุณหภูมิตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้น้ำแข็งคงสภาพอยู่ได้ เป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการต้องมีต้นทุนเป็นค่าไฟฟ้าเดือนละมากๆเฉพาะเพียงเพื่อการผลิตน้ำแข็งเพียงอย่างเดียวก็มากเกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งโรงงาน ปัจจุบันมีโรงงานน้ำแข็งตั้งอยู่เกือบทุกอำเภอในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเป็นจำนวนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ แห่ง และในจำนวนนี้เป็นโรงงานผลิตน้ำแข็งซองถึงกว่า หกร้อย แห่ง และจากการประมาณการคาดว่าเฉพาะโรงงานผลิตน้ำแข็งซองทั่วประเทศใช้ไฟฟ้าคิดเป็น หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการใช้ไฟฟ้าทั้งประเทศ หรือโรงน้ำแข็งขนาดใหญ่หนึ่งแห่งจะใช้พลังงานคิดเป็นไฟฟ้าสูงถึง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ล้านบาทต่อปี หากเราสามารถประหยัดการใช้ไฟฟ้าในขั้นตอนการผลิตลงได้ ผลที่ได้ไม่ใช่แค่เพียงผู้ประกอบการจะสามารถลดต้นทุนค่าไฟฟ้าลงได้ แต่หมายถึงการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าโดยรวมของประเทศ ซึ่งจะนำไปสู่การลดอัตราการเพิ่มการผลิตกระแสไฟฟ้าและชะลอการสร้างโรงไฟฟ้าแห่งใหม่ เป็นเรื่องที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เดวิดบรรเจิดพงษ์ชัย จากภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อดีตนักเรียนทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกวิศวกรรมศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ผมคิดว่าแน่นอนที่สุดก็คือการประหยัดพลังงาน การใช้พลังงานเท่าที่จำเป็น นะฮะนั่นก็ส่งผลถึง ลดลดผลกระทบในเรื่องของภาวะโลกร้อน ลดผลกระทบในเรื่องของการการที่เราต้องไปหาพลังงานทดแทนมาเพิ่มเติม จริงๆประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีพลังงานค่อนข้างจำกัดอยู่แล้ว ในเรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับ ดังนั้นเราควรจะคำนึงถึงว่าเราควรจะใช้พลังงาน ที่ที่เราผลิตเองได้ หรือว่าที่เรามีอยู่นะครับ ส่วนเรื่องการไปหาพลังงานทดแทนในรูปแบบอื่นๆก็จำเป็นอยู่ แต่เราควรจะมาดูว่าการใช้พลังงานอย่างเต็มประสิทธิภาพเนี่ยนะครับควรควรจะมาดูเรื่องของผู้ใช้พลังงานด้วย
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เดวิดบรรเจิดพงษ์ชัยได้นำแนวคิดนี้ร่วมหารือกับดอกเตอร์แนบบุญหุนเจริญ
นี่ผมกำลังเปิดแผ่นแรกใช่ไหม
อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็จะมองเป็น สัปดาห์แล้วก็มาประกอบกับ การสร้างน้ำแข็งมันจะดียิ่งขึ้น
และเริ่มต้นงานวิจัยในโครงการ
สามารถมองได้ว่า เราสามารถวัดสัญญาณแล้วก็มีการป้อนกลับมาแล้วก็ควบคุมตัวระบบได้ด้วย
ส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ ในกระบวนการผลิตน้ำแข็งขึ้น
อืม เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ได้สัญญาณอะไรเรียบร้อย อืม เอาขึ้นไปเราก็จะมองในแกนเวลาอืม
งานวิจัยนี้ ได้พุ่งเป้าไปที่จังหวัดซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนัก
ไป ลักษณะแบบซ้ำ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 ครับอ๋อเพราะว่า
อย่างสมุทรสาคร
ไปเส้นไปเพราะว่าจะไปดูโรงอื่นๆด้วยในถนนเอกชัย
ตอนแรก
ทั้งๆที่เป็นเพียงจังหวัดเล็กๆโดยแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็นสามอำเภอ และจากสถิติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ระบุว่า มีจำนวนประชากรอยู่ราว สี่แสนห้าหมื่น คนเท่านั้น แต่แทบไม่น่าเชื่อว่าสมุทรสาครเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงเป็นอันดับสองของประเทศรองจากกรุงเทพ เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น
เนื่องจากว่าจังหวัดนี้มีอุตสาหกรรมการทำความเย็นเยอะมากนะครับ อุตสาหกรรมทำความเย็นในที่นี้ก็คือเพื่อสำหรับแช่วัตถุดิบอย่างเช่นเป็นปลาเป็นไก่สำหรับการส่งออก ดังนั้นการใช้พลังงานสำหรับการทำความเย็นครับเป็นเครื่องทำความเย็นอย่างเช่นตู้เย็นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งการทำน้ำแข็งเพื่อที่จะใช้ในอุตสาหกรรมการประมง เวลาที่การเรือประมงออกไปจับปลาเนี่ยเขาก็ต้องขนน้ำแข็งไปด้วย เพื่อที่จะใช้สำหรับรักษาคุณภาพของวัตถุดิบ เวลาที่เขาขนถ่ายกลับเข้ามาในฝั่งใช่ไหมแล้วก็ไปไปที่เรือใหญ่เพื่อส่งออก ต่างประเทศครับดังนั้นพลังงานที่ใช้ส่วนใหญ่ก็คือเกี่ยวข้องกับการทำความเย็น นะครับดังนั้นมันเกิดใช้พลังงานอย่างมหาศาล
มันส่วนมากสูงสุดก็ได้
ขนาดซองเท่ากัน
นะท้องเท่ากันมันก็ไม่แน่มันอยู่ที่การออกน้ำแข็งมากน้อย
จากการเก็บข้อมูลในพื้นที่ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เดวิดและดอกเตอร์แนบบุญพบว่า
ถ้าออกน้ำแข็งมากก็คิดไป
สาเหตุที่การผลิตน้ำแข็งซอง
เพียงแต่เราเอาน้ำมาให้เย็นแล้วก็แล้วก็เอารถออกจากน้ำแข็ง
ต้องใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมหาศาลนั้น
เราเป็นนักการเมืองจะต้อง
มาจากการขาดการจัดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่ดี
เสียสละ จะคัดออก
โดยมีสาเหตุหลักๆอยู่สามปัจจัย
คือคือคือออกเยอะออกเยอะแล้วก็
ปัจจัยแรกคือเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆในกระบวนการผลิตไม่มีคุณภาพดีพอส่งผลให้ประสิทธิภาพในการผลิตต่ำ ปัจจัยที่สองมาจากการเดินเครื่องจักรที่ไม่เหมาะสมกับปริมาณการจำหน่ายออกของน้ำแข็งที่มีมากจนเกินไป และปัจจัยสุดท้ายเกี่ยวข้องกับอัตราค่าไฟฟ้าที่ทางการใช้เรียกเก็บจากโรงงานน้ำแข็ง
ค่าพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แปรผันตาม operating หรือว่าการการดำเนินการใช้งานไฟฟ้าจริงๆแต่อีกส่วนหนึ่งที่เรียกว่า demand charge นะครับ เป็นค่าพลังไฟฟ้าที่สะท้อนถึงความต้องการของอุตสาหกรรม ซึ่งตัวนี้ที่การไฟฟ้าพยายามคิดค่าไฟฟ้า นะครับ เขาเขาพยายาม ให้ demand charge ตัวนี้เนี่ยมี ขนาดลดลง เพราะว่ามันจะส่งผลถึงถึงว่าการไฟฟ้าจะต้องผลิต ไฟฟ้าเพื่อรองรับ การใช้งานในอุตสาหกรรมให้เพียงพอ ครับ ดังนั้นจากจากตัวแปรสองตัวนี้นะค่าพลังงานไฟฟ้า นะครับกับค่า พลังไฟฟ้าสองตัวนี้ก็จะ ส่งผลถึงค่าใช้จ่ายรวมของโรงงานอุตสาหกรรม
ปัจจุบัน อัตราการจ่ายค่าไฟฟ้าที่การไฟฟ้าเรียกเก็บมีอยู่ด้วยกันสองระบบคือ แบบ ที โอ ดี และ ที โอ ยู ที โอ ดี มาจากคำว่า Time of Day Rate หรือการคิดอัตราค่าพลังไฟฟ้าตามช่วงเวลาของวัน โดยแบ่งย่อยออกเป็นสามช่วง ช่วง On Peak เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีอัตราค่าความต้องการพลังไฟฟ้าต่อหน่วยสูงมาก ช่วง Partial Peak ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน มีค่าความต้องการพลังไฟฟ้าต่อหน่วยสูงรองลงมา และเวลาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาของทุกวัน เป็นช่วงที่เรียกว่า Off Peak ซึ่งจะไม่มีอัตราค่าความต้องการพลังไฟฟ้าต่อหน่วยเลย ส่วนคำว่า ที โอ ยู นั้นย่อมาจาก Time of Use Rate ซึ่งเป็นอัตราค่าไฟฟ้าที่แตกต่างกันตามช่วงเวลาของการใช้ไฟฟ้า ค่าไฟฟ้าจะสูงมากในช่วงที่มีความต้องการไฟฟ้ามาก หรือในช่วง On Peak ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของวันจันทร์ถึงศุกร์ และค่าไฟฟ้าจะต่ำในช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าน้อย หรือ Off Peak เริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาของวันจันทร์ถึงศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ทั้งวัน เนื่องจากการคิดอัตราค่าพลังไฟฟ้าทั้งสองแบบ มีการแบ่งช่วงเวลาที่ต่างกัน ทำให้บางช่วงเวลามีค่าอัตราพลังไฟฟ้าต่อหน่วยสูง และบางช่วงเวลามีค่าอัตราพลังไฟฟ้าต่อหน่วยต่ำ ซึ่งจะมีผลโดยตรงต่อการผลิตน้ำแข็ง
ช่วงเวลาที่มีการใช้ไฟฟ้ามากเขาก็จะพยายามคิดค่าไฟฟ้าแพง ครับขณะที่ช่วงการใช้ไฟฟ้าที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าน้อยเขาคิดค่าไฟถูก ครับ การกลไกในการคิดราคานี้เนี่ยก็มีผลส่งต่อมาว่าเราจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในพลังงาน ค่าใช้จ่ายในการ เดินเครื่องไฟฟ้าในโรงงานอุตสาหกรรมได้ด้วยเนื่องจากว่าเราก็อาจจะปรับ เปลี่ยนพฤติกรรมการเดินเครื่องนะครับมาเดินเครื่องในช่วงที่ไฟฟ้าถูกนะครับและได้ยังได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมในที่นี้ก็คือเป็นได้น้ำแข็งที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าตรงเวลาที่เขาต้องการได้ด้วยนะครับเพียงแค่ว่าเราต้องมีวิธีการปรับเปลี่ยน พฤติกรรมการเดินเครื่องใหม่
การลดต้นทุนค่าไฟฟ้าทำได้โดยการใช้ไฟฟ้าเท่าที่จำเป็น และเลือกใช้อัตราค่าไฟฟ้าในแบบที่เหมาะสมกับโรงงานน้ำแข็ง โดยใช้หลักง่ายๆคือ การหลีกเลี่ยงการทำงานของอุปกรณ์ หรือเครื่องจักรในช่วงเวลาที่มีการคิดอัตราค่าพลังไฟฟ้าต่อหน่วยสูง ไปผลิตน้ำแข็งในช่วงที่มีความต้องการไฟฟ้าต่ำแทน นอกจากอัตราค่าไฟฟ้าที่คิดจากช่วงเวลาการใช้พลังงานไฟฟ้าแล้ว รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เดวิดและดอกเตอร์แนบบุญยังพบว่า
ทำเป็นคู่มือได้ไหม
ปริมาณและเวลาของการซื้อน้ำแข็งซอง
คู่มือ
ที่ไม่สามารถกำหนดได้
อ๋อ
มีผลต่อพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของโรงงานผลิตน้ำแข็ง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เดวิดและดอกเตอร์แนบบุญจึงได้ร่วมกันออกแบบระบบจัดการพลังงานไฟฟ้าในรูปของระบบควบคุมอัตโนมัติ
หน่วยความจำแล้วป่ะ
สำหรับการผลิตน้ำแข็งซองขึ้น โดยพัฒนาขึ้นโดยการสร้างแบบจำลองกระบวนการผลิตน้ำแข็ง
อ๋ออันนี้
พร้อมทั้งประยุกต์ทฤษฎีการควบคุมอัตโนมัติแบบเวลาจริงมาใช้ร่วมกับวิธีคิดค่าไฟฟ้าทั้งแบบ
แล้ว
ที โอ ดี และ ที โอ ยู ของโรงงานผลิตน้ำแข็ง
แล้วเราจะตั้งค่า set point ไว้ที่เท่าไหร่เนี่ย
ระบบจัดการพลังงานไฟฟ้า
สามแพลงพร้อมกันเลยใช่ไหม
ด้วยระบบควบคุมอัตโนมัติ
อ๋อนี่ operate แล้ว
ทำงานโดยการจำลองสถานการณ์การซื้อน้ำแข็ง โดยอาศัยข้อมูลที่เป็นสถิติของช่วงเวลาและปริมาณน้ำแข็งที่ลูกค้าต้องการซื้อน้ำแข็ง
อ๋อก็คือตรงนั้นก็ขึ้นกับ protection
ที่รวบรวมไว้
ไฟ
เพื่อประเมินและวางแผนการผลิตน้ำแข็งให้ทันต่อความต้องการของผู้ซื้อได้ล่วงหน้า โดยใช้พลังงานไฟฟ้าเต็มประสิทธิภาพ
แบบจำลองนี้จะช่วยให้เราที่จะสามารถทำนายนะครับถึง การขายน้ำแข็งในอนาคตครับ ทำนายถึงอุณหภูมิของบ่อน้ำเกลือในอนาคตครับ แล้วก็ สิ่งสิ่งสุดท้ายผลลัพธ์ของการประมวลผลในที่นี้คือเราต้องมาคิดว่าเราควรจะเดินเครื่อง นะครับณเวลาไหนด้วยปริมาณ กำลังไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายเราก็จะมองเห็นภาพรวมว่า พลังงานที่จำเป็นที่จะใช้สำหรับการผลิตน้ำแข็งเพื่อให้ตรงตาม ยอดขายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วเราก็สามารถที่จะควบคุม ให้ให้เครื่องจักรเดินตามที่เราต้องการได้ เพื่อที่จะให้มีน้ำแข็งเตรียมพร้อมสำหรับการขายณเวลา ที่เราทำนายเกิดขึ้น ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเมื่อเมื่อประมวลแล้วมันก็จะมาสู่ว่าเราควรจะเดินเครื่องจักรนะครับ ควรจะเดินเต็มที่ ควรจะเดินปานกลาง หรือควรจะเดินน้อย
จากการศึกษาวิจัยพบว่า เมื่อเปรียบเทียบค่าไฟฟ้าระหว่างระบบควบคุมอัตโนมัติ กับการควบคุมจากประสบการณ์ของช่าง ซึ่งแปรผันได้ในแต่ละโรงงานพบว่า กรณีที่ใช้อัตราค่าไฟฟ้าแบบ ที โอ ดี สามารถประหยัดได้ เจ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตราค่าไฟฟ้าแบบ ที โอ ยู ประหยัดได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าระบบควบคุมอัตโนมัติสามารถจำลองสถานการณ์ของกระบวนการผลิตและใช้ประโยชน์จากช่วงเวลา off peak ที่ค่าไฟฟ้าถูกกว่าได้อย่างคุ้มค่า
ก็เป็นทางเลือกได้ครับว่า ในถ้าถ้ายังไม่มีระบบควบคุมอัตโนมัติเนี่ย ผู้ผู้ใช้งานนะครับหรือช่างเขาก็จะเปิดปิดเครื่องตามความคุ้นเคยตามประสบการณ์ของเขานะครับแต่ถ้ามีเครื่องนี้เข้ามา ผู้ใช้งานก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ว่ามันจะสามารถช่วยคิดว่าเวลาไหนที่ไฟแพงเราควรจะประหยัดไฟได้นะครับเวลาไหนที่เวลาไฟถูกเราควรจะเปิดเครื่องเต็มที่ มันมันจะช่วยคิด เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันก็จะมีข้อมูลว่าเอ่อมันใช้ระยะเวลาเท่าไหร่น้ำถึงจะเป็นน้ำแข็ง
ระบบควบคุมอัตโนมัติยังช่วยรักษาอุณหภูมิในบ่อน้ำเกลือให้มีอุณหภูมิไม่ร้อนหรือเย็นจนเกินไป ช่วยให้ผลิตน้ำแข็งพร้อมขายทันเวลาที่กำหนดและรักษาสภาพน้ำแข็งเอาไว้ได้ นอกจากนี้ยังควบคุมการทำงานของเครื่องจักรให้ทำงานอย่างสม่ำเสมอไม่ทำงานมากหรือน้อยจนเกินไป และสามารถตรวจสอบการทำงานและแก้ไขสถานการณ์ผิดปกติ โดยการสื่อสารทางไกลผ่าน Dial-in Modem หรือ แลน ได้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เดวิดและดอกเตอร์แนบบุญ
อันนี้คือใช้แล้วมันรีโมทได้ไหมคือนอกจาก terminal นี้เนี่ยมันมัน
รวมทั้งทีมวิจัยพบว่า ระบบควบคุมอัตโนมัติยังมีปัญหาในการใช้งานเมื่อติดตั้งในโรงงาน
คือใช้ได้ประมาณสิบวิอะครับ ก็คือถ้าถ้าละเอียดกว่านี้ก็คือ
อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นก็เริ่มต้นด้วยว่า เวลาที่เรา สร้างอะไรขึ้นมาใหม่ชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วเราต้องการไปใช้จริง ผู้ใช้งานเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการศึกษา แล้วก็ในการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ ระบบควบคุมอันนี้เข้าไปใช้ อุปสรรคต่อมาที่ที่เราเผชิญก็คือเรื่องของความต่อเนื่อง ในการวิจัย แล้วก็การนำไปใช้งานที่เกริ่นไว้ตอนต้นที่บอกว่า โรงงานอุตสาหกรรมโรงงานน้ำแข็งที่จะใช้ประโยชน์ของระบบควบคุมน้ำแข็งนี้ได้เนี่ยนะครับ ควรจะเป็นโรงงานน้ำแข็งที่มียอดขายที่แปรเปลี่ยนตามฤดูกาลแปรเปลี่ยนตามวันเวลาแต่ถ้าหากว่าโรงงานใดที่มีการขายน้ำแข็งเต็มที่อยู่แล้วนะครับ คำตอบที่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือบอกว่าคุณก็ควรจะเดินเครื่องเต็มที่ นะครับไม่ไม่ควรจะ มีการ ออฟหรือว่าหยุดการเดินเครื่องนะครับเพราะการหยุดการเดินเครื่องก็เท่ากับว่าคุณมีน้ำแข็งไม่พอขายดังนั้นโจทย์ที่เราได้มาเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจำกัดอยู่
น้ำแข็งขายนี่คล้ายๆน้ำแข็ง
อย่างไรก็ตาม
มันมันจะมีเป็นเป็นแบบคล้ายๆ
การนำระบบควบคุมอัตโนมัติมาใช้
คล้ายๆแบบ
ก็เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด
เดิมเดิมที่เราที่ออก
และก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมหาศาลในทุกๆด้าน ตั้งแต่ทำให้เราชะลอการสร้างโรงไฟฟ้า ระบบสายส่ง และระบบจำหน่าย เพื่อตอบสนองความต้องการไฟฟ้าในช่วงที่มีความต้องการไฟฟ้าสูงสุด ซึ่งจะทำให้ต้นทุนค่าไฟฟ้าไม่เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้ไม่ต้องปรับค่าไฟฟ้าขึ้นด้วย และเมื่อโรงงานผลิตน้ำแข็งในฐานะผู้ใช้ไฟฟ้าตระหนักว่า ค่าไฟฟ้าสะท้อนถึงต้นทุนและจำเป็นต้องรู้ว่าช่วงเวลาใดมีราคาค่าไฟฟ้าแพงและใช้อย่างระมัดระวัง หรือใช้เท่าที่จำเป็น และหาหนทางวิธีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาการผลิตไปในช่วงที่มีราคาค่าไฟฟ้าถูกแทน ซึ่งจะช่วยให้เกิดการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพขึ้นในประเทศได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความพยายามของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เดวิด บรรเจิดพงษ์ชัย นักเรียนทุนมูลนิธิอนันทมหิดล แผนกวิศวกรรมศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ร่วมกับดอกเตอร์แนบบุญผลเจริญ รวมทั้งทีมวิจัยในภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ได้ตระหนักถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจจำนวนมหาศาลที่สูญเสียไปจากการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างไม่มีประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตน้ำแข็งซอง และนำความรู้มาประยุกต์พัฒนาขึ้นเป็นระบบจัดการพลังงานไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ อันจะส่งผลต่อการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ
ผมมองว่าการวิจัยที่เรา คิดค้นขึ้นมาที่นี้นะครับก็สามารถประยุกต์ใช้งานกับกระบวนการอุตสาหกรรมอื่นๆได้ด้วยที่ใช้พลังงาน เป็นซึ่งซึ่งเป็นปัจจัยหลักในในการเดินเครื่องอุตสาหกรรมของเขานะครับ ดังนั้นผมคิดว่าเมื่ออุตสาหกรรมอื่นๆใช้ประโยชน์จากการคิดค้น ในเรื่องของระบบควบคุมอัตโนมัตินี้ ก็จะส่งผล โดยภาพรวมก็คือจะทำให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
มูลนิธิอนันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติ